ค่ะ คุณผู้ชมค่ะในทุกๆปีจะมีงานแสดงสินค้าอัญมณีและก็เครื่องประดับนั่นก็คือบางกอกเจมส์แอนด์จิวเวลรี่แฟร์นะคะซึ่งงานบางกอกเจมส์ถือเป็นการตอกย้ำอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยในระดับโลกและปีนี้มีการจัดงานยิ่งใหญ่ขนาดไหนติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP และสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ GIT ผนึกกำลัง 13 องค์กรพันธมิตรจัดงานบางกอกเจมส์ครั้งที่ 69 อย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่าบางกอกเจมส์เป็นงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับระดับสากลติดอันดับ1ใน 5 ของโลกและเป็นเวทีการค้าสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยในปีที่ผ่านมา 2566 ประเทศไทยส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับเป็นอันดับ 3 ของการส่งออกรวมของไทยโดยการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับรวมทองคำไม่ขึ้นรูปคิดเป็นมูลค่า 14,787 ล้านเหรียญสหรัฐ หากเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับไม่รวมทองคำที่ไม่ขึ้นรูปมีมูลค่ารวม 8,808 ล้านเหรียญสหรัฐ
แล้วก็อุตสาหกรรมนี้ก็ยังมีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ เป็นกลุ่มสินค้าที่ส่งออกเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย เพื่อที่จะผลักดัน ให้อุตสาหกรรมนี้เป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับของโลก แล้วก็อุตสาหกรรมนี้ก็ยังมีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ กลุ่มสินค้าที่ส่งออกเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีผู้ประกอบการนะครับมากกว่า 12,000 ราย เราจะเห็นว่ามีความสำคัญนะครับ แล้วก็ 90% นี่ก็จะเป็น SME ด้วย แล้วก็เกิดการสร้างงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 800,000 รายนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ
ขณะที่นายสุเมธประสงค์พงษ์ชัยผู้อำนวยการ GIT กล่าวว่างาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของผู้ค้าสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับจากทั่วโลกที่จะมาเจรจาการค้าและสั่งซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการไทยโดยไทยมีส่วนแบ่งตลาดพลอยสีเป็นอันดับที่ 3 ของโลกเนื่องจากเรามีช่างฝีมือที่มีความสามารถในการเจียระไนและปรับปรุงคุณภาพพลอยที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกการจัดงานครั้งนี้มี Exhibitor ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศเข้าร่วมแสดงสินค้ากว่า 1,100 บริษัทเกินเป้าที่วางไว้และคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานทั่วโลกไม่น้อยกว่า 40,000 รายและคาดว่าจะสร้างมูลค่าการค้าได้ไม่ต่ำกว่า 3,300 ล้านบาทสำหรับไฮไลท์ของงานคือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและสถาบัน GIT ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดงาน
ก็จะมีงานแสดงพระอัจฉริยภาพขององค์หญิงไทยนะครับในเรื่องของ สุนทรียศิลป์การออกแบบเครื่องประดับนะครับการเลือกสรรการดีไซน์ด้วยพระองค์ท่านเองแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องของ Heirloom of Elegance นะครับจะมาจัดแสดงที่นี่รวมถึงเป็นงานแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการไทยในการผลิตนะครับในสินค้าที่เป็น High Jewelry เพื่อที่จะโชว์ว่าเราสามารถแข่งขันกับแบรนด์ระดับโลกได้ทั้งหมดนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเจรจาธุรกิจและเที่ยวชมงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ได้ในวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์นี้ ชั้น G และชั้น LG ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.bkkgems.com หรือ facebook.com/bangkokgemsofficial พักกันอีกครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ายังเดือดไม่จบค่ะแต่วันนี้เปลี่ยน